นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 รักษาจิต ไม่ส่งใจ ไปในอารมณ์ ที่น่าปรารถนา ที่ตนเคยปรารถนา ไม่ส่งใจ ไปในอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ที่ตนเคยขัดเคืองใจ รักษาจิตมั่นอยู่ภายใน แต่ไม่ใช่เพ่งเข้ามาภายใน ระงับการส่งจิต ไปในอารมณ์ ที่น่ารักน่ายินดี ไม่น่ารักไม่น่ายินดี ที่ตนเคยรักเคยชัง ไม่ส่งจิตไปเหมือนแต่ก่อน มีใจมั่นคงอยู่ ไม่เคลือบแคลงสงสัยลังเล ไม่หวัง ว่าตนจะได้อะไร ไม่ย้อนจำว่า ตนเคยเป็นมาอย่างไร ไม่เปรียบเทียบอดีตไม่คาดหวังอนาคต ใจมั่นอยู่กับปัจจุบัน ไม่หวั่นไหว ความเพียรมั่นอยู่ ไม่หวังว่าตนจะได้อะไร แต่เพราะอาศัยการรักษาจิต การไม่ส่งจิตไป ใจจึงว่างเว้นจากเรื่องต่างๆที่เมื่อก่อนไม่เคยว่างเว้น นี่เรียกว่าเป็นกิจของศีลในการยั้งในการระงับในการไม่ก่อ ยังต้องระวังจิตอยู่ ถ้าการระวังอ่อนด้อยลงไป ใจก็คล้อยไปนึกคิด ยกเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้ปรากฏขึ้นในใจ ด้วยความชอบบ้างด้วยความไม่ชอบบ้าง ใจก็ไหลไปสู่กิเลสนั้นคือโลภะโทสะโมหะ เมื่อตั้งสติได้หยุดกระแสกิเลสเหล่านั้น หยุดกระแสกิเลสเหล่านั้นแล้วยั้งจิตไว้ รักษาจิตไว้ด้วยความเพียร เมื่อใดเห็นว่าแต่ก่อน ใจเราต้องยกเรื่องต่างๆขึ้นมานึกคิดอยู่เสมอ เป็นเพราะอยากรู้อยากเห็นอยากได้ พอยกขึ้นมานึกคิดก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ใจหลงไป ปัจจุบันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะคอยระวังคอยรักษาอยู่ ไม่ก่อเรื่องเหล่านั้นขึ้นมาในใจ จึงรู้ว่าแท้จริงแล้ว ที่มีเรื่องต่างๆปรากฏขึ้นมาในใจ อยู่เสมอ ก็เพราะไม่ระวังไม่รักษาจิตนี่เอง แต่ก่อนเราไม่เคยฝึกไม่เคยปฏิบัติปัจจุบันจึงต้องฝึกต้องปฏิบัติ เมื่อใดรู้ว่า เรายั้งจิตอยู่รักษาจิตอยู่ เรื่องต่างๆจึงไม่ปรากฏขึ้น การปฏิบัตินี้ ไม่จำเป็นต้องคาดหวังเลย ไม่ต้องมีการคาดหวังผลในอนาคตเลย เป็นการปฏิบัติในปัจจุบันนี้เท่านั้น จะเห็นผลประจักษ์ในปัจจุบันนี้ ผู้ฉลาดในการฝึกจิตในการรักษาจิตเรียกศีลมยญาณ รู้เข้าใจ การฝึกจิต ระดับที่ว่า ยังคงต้องฝึกอยู่ยังคงต้องระวังอยู่ ยังคงต้องสำรวมอยู่ ทำให้เห็นว่า ความสำรวมจิตการรักษาจิต นี้คือความสุขอันปราศจากทุกข์ใจไม่เร่าร้อนด้วยกิเลส ความไม่สำรวมจิตการไม่รักษาจิตนั้นเป็นความทุกข์ เร่าร้อนด้วยกิเลส นี้ก็ชื่อว่า องคุณของศีล ระงับกิเลสให้ผู้ปฏิบัติ หลุดพ้นจากกิเลสได้ ในระดับที่ศีล มีคุณอานิสงส์ ถึงได้ เมื่อใดรู้สึกว่าใจเราว่างเว้นจากเรื่องต่างๆได้ ต่างจากแต่ก่อน จึงเห็นว่า กิเลสจะพ้นจากใจเราไม่เกิดขึ้นในใจเรา ก็เพราะเรา เป็นผู้สำรวมเป็นผู้รักษา ใจนี้เอง ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเท่านั้น ได้ชื่อว่าเป็นผู้ฉลาดในการรักษาจิต เมื่อใจว่างเว้นจากเรื่องต่างๆ จนผู้ปฏิบัติรู้สึกว่าเราสบายใจ เราไม่กลัวไม่ระแวงต่อความที่จิต จะฟุ้งซัดส่ายเผลอเรอไปเพราะขึ้นอยู่กับเราเท่านั้น ว่าจะยังมีความเพียรรักษาจิตอยู่หรือเปล่า จะยังคงมีสติคุ้มครองจิตอยู่หรือเปล่า ถ้ามีแล้วไม่ต้องกลัวกิเลสเลย ไม่ต้องกลัวว่าจิตจะซัดส่ายฟุ้งเผลอเลอไปเลย และอาศัยทักษะการฝึกฝนจึงเห็นว่า จิตห่าง เพราะระงับกิเลสได้เป็นเวลานานๆเท่าที่ยังมีสติอยู่ ใจไม่ระแวง ต่อจิตต่อการปฏิบัติได้ความปลอดโปร่งโล่งใจ จิตเปลี่ยน ปลอดโปร่งโล่งใจ จิตผ่องใส สงบ เป็นสุขใจที่เกิดจากความสงบ จึงเห็นความต่างว่าแต่ก่อนต้องคอยระวัง รักษาจิตอยู่เสมอ แต่ปัจจุบันเพียงไม่เผลอไป ความสงบก็ปรากฏในใจ เพียงตนไม่ยกเรื่องอื่นขึ้นมานึกคิด ความสงบก็ยังคงอยู่ ถ้าเมื่อยังคงมีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะอยู่ ความสงบก็จะปรากฏอยู่ในใจ สืบต่ออยู่เสมอ จึงเห็นว่า ความสงบจะหายไป เพราะใจเราไม่มั่นคง เผลอเลอไป กับเพราะเรายกเรื่องอื่นขึ้นมานึกคิด แต่พอรู้ตัวพอตั้งสติได้ ความสงบก็ปรากฏขึ้นในใจอีก ต่างจากแต่ก่อน พอจะเริ่มปฏิบัติต้องทำความเพียรต้องมีความสำรวม ปัจจุบันเพียงรู้ตัวเพียงตั้งสติเพียงปฏิบัติ ก็อยู่กับความสงบได้ ผู้ปฏิบัติได้ชื่อว่าเลื่อนจากผู้ฝึกผู้กระทำความเพียรเป็นผู้ตั้งสติได้ จิตสอดคล้องกับสัมมาทิฏฐิ คือ ไม่หวังว่าตนจะได้ ไม่ยึดว่าเป็นของตน สอดคล้องกับสัมมาสังกัปปะ คือ ไม่ติดมีแต่ความสลัดออก ไม่มีความพยาบาทขัดเคืองขุ่นเคือง ต่ออารมณ์ทั้งภายนอกและภายใน ไม่มีความดำริที่จะเบียดเบียน ต่อสู้ลบล้างให้สิ่งใดสูญหายไป มีแต่ความเพียรความเพียรมั่นอยู่ มีสติสงบไม่เผลอเลออยู่ อาศัยองค์ประกอบคือความเป็นผู้สันโดษอยู่ในเสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยที่ตนเดินยืนนั่งนอนที่สงัดเจริญสติ เมื่อใดเห็นความต่างว่า แต่ก่อนจะเดินจะยืนจะนั่งพอน้อมใจเข้าสู่สภาวะตั้งใจจะปฏิบัติจิตก็สงบ ปัจจุบันพอน้อมเข้าสู่สภาวะตั้งใจปฏิบัติ จิตก็นิ่งตั้งมั่นเป็นสมาธิไม่ซัดสายไป กายก็เปลี่ยนไป คือแต่ก่อนจิตสงบกายเบา เมื่อจิตตั้งมั่น ความที่จะย้อนนึกถึงกายหายไป ความที่จะย้ำว่านี่เป็นร่างกายของเราร่างกายของเราหายไป ความที่จะติดต่อรูปทั้งภายนอกและภายในระงับไป ถ้าผู้ปฏิบัติ มีองค์ของมรรค เหมาะสมคือสัมมาวาจา ละความเป็นโทษทางวาจา มีอภิสมาจารกิริยามัญญาเรียบร้อยดีงามในการกล่าววาจาในการฟังในการตอบ จะไม่เสื่อมจากสมาธิ สัมมากัมมันตะ ละความเป็นโทษทางกาย มีกิริยามัญญาเรียบร้อย ในการเดินยืนนั่งนอน ในการกระทำในการแสดงออก ในที่ทุกแห่ง คือจะต่อหน้าคนก็ตาม หรือไม่มีผู้คนก็ตาม ดำรงอยู่โดยความเป็นผู้มีอภิสมาจาร กิริยามัญญาตกิริยาอาการทางกายเรียบร้อยดีงามอยู่เสมอ จะไม่เสื่อมจากสมาธิ สัมมาอาชีวะ อาชีพสุจริต ไม่เกี่ยวข้องกับอาชีพ ที่เป็นกายทุจริตวจีทุจริต จะไม่เสื่อมจากสมาธิ ผู้ปฏิบัติได้ชื่อว่า เจริญมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันเป็นบุพภาค เบื้องต้น เพิ่มพูน เจริญขึ้นตามลำดับ มาสุดที่จิตมั่นอยู่แต่ประกอบด้วยความคลายไม่จับแน่น ไม่เพ่ง จิตไม่ซัดสายแต่ไม่ใช่การบังคับจิต จิตคลาย ใจมั่นอยู่ แต่ไม่ใช่การห้อมล้อมไว้ ให้ไม่ออก ประธานคือสัมมาสมาธิ นิ่งตั้งมั่น ไม่ซัดสาย บริขารเจ็ดคือสัมมาทิฏฐิ ไม่ติด สัมมาสังกัปปะมีแต่จะสลัดออก สัมมาวาจาสัมมากัมมตะสัมมาอาชีวะ เรียบร้อยดีงามเหมาะสมทางวาจาทางกายทางการประกอบอาชีพ สัมมาวายามะมั่นอยู่สัมมาสติ สงบไม่เผลอเลอ สัมมาสมาธิ เป็นประธาน เมื่อใด มรรคมีองค์แปด ประชุมโดยสภาวะ ผู้ปฏิบัติไม่ได้เห็นว่า มรรคมีองค์แปดนี้องค์ใดองค์หนึ่งเป็นประธาน ไม่สามารถจะเปรียบได้ว่า นี้เรียกว่าสภาวะอะไรสภาวะอะไร แท้จริงแล้วเป็นสภาวะทั้งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอยู่ด้วยกัน เมื่อใจไม่เปรียบ แต่ความไม่ยึด ความคลายหลีกออกความมั่น ความสงบไม่เผลอเลอ และความนิ่งความตั้งมั่นประชุมพร้อมกัน ความหมายจึงไม่เกิดในใจว่า ในใจเราเป็นอย่างไร สภาวะธรรมเป็นอย่างไรเป็นอย่างไร ผู้ปฏิบัติได้ชื่อว่าได้คุณอานิสงส์ของมรรคมีองค์แปดแต่ไม่จำแนกแจกแจงว่า สภาวะนี้ชื่อว่าองค์นี้องค์นี้ มาจากบุพภาคฝึกฝนเพิ่มพูนเพิ่มเติม จนครบมรรคมีองค์แปด ไม่สงสัย สภาวะของมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดเหล่านี้ประชุมพร้อมกันด้วยสภาวะ ผู้ปฏิบัติจึงไม่ยึดในอุปาทานขันธ์ห้าว่าเป็นตนเป็นของตน ด้วยใจมั่นไม่มีตัวตนอยู่ นี่ชื่อว่า มรรคมีองค์แปดนัยยะที่หนึ่งอันเป็นปรมัตถสภาวะ สภาวะอันประเสริฐ ยกจิตของผู้ปฏิบัติ จากศีลสมาธิสู่ปัญญาพ้นทุกข์ดับสมุทัย ประจักษ์สภาวะของนิโรธคือภาวะแห่งจิตไม่มีกิเลส ด้วยองค์มรรคมั่นอยู่ แม้เจริญองค์มรรคมั่นอยู่แต่ประกอบ ด้วยความไม่ยึดด้วยความสลัดคลาย ความที่จะยึดสภาวะแล้วเปรียบไว้ แล้วเปรียบเทียบ ไม่มีในใจ ใจไม่ฝืน ที่จะจำที่จะยึดที่จะเปรียบเทียบ สังขารทั้งหลายจึงปรากฏโดยความเป็นสังขาร ในใจของผู้ปฏิบัติ เพราะผู้ปฏิบัตินั้นไม่ฝืน ที่จะยึดสังขารเหล่านั้น แล้วเห็นว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นคือเที่ยง นั้นดีนั้นดีคือสุข เป็นเรา เป็นเรารู้เราเข้าใจ เป็นอัตตะ องค์มรรคก็ตาม หรือเรียกว่าปัญญา วิปัสสนาญาณก็ตาม ชำแรกความเกิดดับ ชำแรกกิเลส นี่เรียกว่า สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ น้อมไป ในวิเวกสงัด วิราคะไม่ติดนิโรธะดับ ปฏินิสัคคะสลัดคลาย จากความยึด นี่เรียกว่า มรรคนัยยะที่สอง เป็นไปในวิปัสสนาญาณ ส่วนเมื่อใด มรรคมีองค์แปดอันเป็นโลกุตระ รู้ทุกข์ดับสมุทัยประจักษ์นิโรธ คือพระนิพพานที่พ้นออกไปจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย องค์มรรคเจริญเป็นโลกุตระ นั้นชื่อว่า รู้แจ้งแทงตลอด ด้วยมรรคญาณ รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ ด้วยมรรคอันเป็นโลกุตระ จะไม่เสื่อม ทั้งภพนี้และภพต่อไป เป็นผู้มีคติเที่ยงแท้ไม่ไปอบายภูมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ครูบาอาจาริยคุณัง อะหังวันทามิ ข้าพเจ้ากราบวันทาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ